กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
วันนี้เอาข่าวมาฝากกันข่าวคราวแรงงานต่างด้าวเข้ามาแบบผิดกฎหมายก็ดีเป็นจำนวนหลักหลายเป็นแสนคนเนี่ยนะ170,000 คนก็ดีล่าสุดเนี่ยนะครับนะในบ่อนการพนันที่จังหวัดระยองก็มีผู้ติดเชื้อ โควิดเข้าไปนะครับเป็นจำนวนหลายสิบราย10-20 รายเลยทีเดียวทีนี้ประเด็นคือคำถามวันนี้ประชาชนอัดอั้นตันใจเหลือเกินนะครับจากการที่เล็ดลอดมาจากแรงงานต่างด้าวซึ่ง มีการชี้แจงจากเจ้าหน้าที่รวมทั้งรัฐบาลด้วยนะครับว่า ระยะห่าง ในแนวเขาเรียกว่าแนวเขตชายแดนเนี่ยนะครับระหว่างไทยกับพม่ากาญจนบุรีเนี่ย ถึง 5,000 กว่ากิโลทีนี้ในระบบรักษาความปลอดภัยเข้ามาทางด่านก็ดีเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติก็ดี อย่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกอย่ามาแบบ พึ่ง นะหน่วยงานรัฐเลยทีเดียวประชาชนก็ต้องช่วยกันอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับ อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง ท่านก็พูดถูกอันนี้ก็เห็นด้วย ทุกคนก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาใครพบแรงงานต่างด้าวก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่แต่ที่ผ่านมาคุณรู้หรือไม่ว่ามันเล็ดลอดมาได้ยังไง ประเด็นคือเขารู้กันทั่วโลกนะไทยรู้โลกรู้ นะ แรงงานต่างด้าวพม่ารู้โลกก็รู้ ว่ามันมีนะครับ การเข้ามาแบบ ไม่ใช่เฉพาะช่องทางพิเศษหรือช่องทางธรรมชาติแต่เข้ามาแบบวิธีพิเศษ วิธีพิเศษ ทีนี้วิธีพิเศษเนี่ยมันจะเข้ามาได้ยังไงล่ะครับถ้าโดยลำพังแรงงานต่างด้าวอย่างเดียวอันนี้ผมเดี๋ยวผมจะเท้าความไปถึงที่ระยองนะแต่ผมขอเท้าความตรงนี้ก่อน วันนี้เนี่ยผมกำลังจะบอกว่าความเดือดร้อนหรือการแพร่กระจายของโควิด -19 ไม่ได้เกิดจากประชาชนตาดำๆประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะ แต่วันนี้ก็เช่นเดียวกันละครับก็ไม่ได้บอกว่าจะมาโทษคนโน้นคนนี้คนนั้นแต่มาวิเคราะห์ ถึงแผล นะครับถึงต้นตอถึงจุดกำเนิดว่าเฮ้ย มันเข้ามาได้ยังไง แล้วใครเป็นคนรับผิดชอบ แล้ววันนี้มีใครออกมารับผิดชอบหรือยัง แล้ววันนี้นะครับโดยเฉพาะผบ.ตร.คนใหม่เนี่ย นะ ลงดาบไป ลงโทษไป เปิดหน้าชัดเจนว่าลงโทษคนนั้นคนนี้ มีบ้างแล้วหรือยัง ถ้าเรารู้กระบวนการการทำงานของ ตำรวจจริงๆนะครับตำรวจดีมี ตำรวจชั่วก็เยอะ แต่ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าตำรวจชั่วสกปรกโสมมเนี่ยมันเยอะไง มันเยอะ คุณดูที่ด่านกี่ด่าน ผมไม่สนใจ ในส่วนของช่องทางธรรมชาติจะกี่ช่องทางผมไม่สนใจ แต่นั่นหมายความว่าถ้ารัฐบาลอ้างอย่างนี้นะว่าเข้าไปในช่องทางธรรมชาติแล้วเข้ามาได้ถึงแสนกว่าคนเนี่ย 170,000 คนคุณครับ ต่อให้เรา ต่อให้ประเทศไทย นะมียานอวกาศไปโคจรรอบดวงจันทร์ มีเรือดำน้ำกี่ลำ มีรถถังกี่ร้อยกี่ร้อยคันเนี่ยนะกี่พันคันเนี่ยนะ คุณก็ไม่สามารถป้องกันราชอาณาจักรเอาไว้ได้หรอกเพราะนี่ขนาดคนเดินเข้ามาถ้าเปรียบเทียบคนพวกนี้ที่เดินเข้ามาเป็นแรงงานต่างด้าวกลับกันสิครับ ถ้าเขาเป็นข้าศึกล่ะ ถ้าเข้ามาช่องทางธรรมชาติแล้วรัฐบาลไทยบอกว่าประชาชนต้องช่วยกันเจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถดูแลได้ ผมว่าไม่นานนะครับประเทศไทยเสียเอกราชแน่นอน ถูกไหมแค่คนธรรมดาไม่ใช่หน่วยรบติดอาวุธ ไม่ใช่ข้าศึก ไม่ใช่คนที่จะมารุกรานประเทศไทยแต่คุณกลับกลายให้เข้ามาถึง 170,000 คน คุณดูนะครับถ้า 170,000 คนเนี่ยเป็นกองกำลังพิเศษและติดอาวุธมาคุณว่าป่านนี้เมืองหลวงนี่โดนตีแตกหรือยัง แล้วนี่แหละครับระบบรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐทหารตำรวจ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคุณไอ้โควิด -19 เปรียบเสมือนข้าศึกนะประเทศไทยเสียเอกราชแล้วนะตอนนี้ รู้หรือไม่ แล้วผู้นำรัฐบาลทำไง ก็โทษประชาชนไม่ช่วยดูกันโอ้โหข้าศึกเข้ามาติดอาวุธเป็นข้าศึกหน่วยรบพิเศษ 170,000 คนเข้ามาโอ้โห 170,000 คนเข้ามาฝังตัวในประเทศไทยเป็น10 ปีคุณ ตอนนี้เนี่ยสมุทรสาครเนี่ยเป็นของพม่าไปซะละและประเด็นคือวันนี้เนี่ยถ้าเปรียบเสมือนผู้ติดเชื้อนะเป็นข้าศึกที่เข้ามารุกรานแล้วไม่ชิบหายกันหมดเหรอครับวันนี้ ยิ่งด้วยถ้ารัฐบาลโทษเนี่ยโทษโอ้ทำไม่ดีโทษปีโทษกลองก็โทษประชาชนไปอย่างเงี้ยโยนขี้ให้กับประชาชนแต่ผลงานเอาเข้าตัวเองคืออันนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ มาถึงวันนี้27โควิดเข้ามา อาทิตย์กว่า อาทิตย์กว่านะ ล่อเข้าไปเป็นพันๆคนแล้วผู้ติดเชื้อ ล่อไปเป็นพันๆคน แล้ววันนี้พี่น้อง ประชาชนชาวไทย ทราบหรือยังว่า ผู้ที่เล็ดลอดเข้ามา 170,000 คน รัฐบาล นะ จับตาหรือจับกุมหรือนะอยู่ในความดูแลของรัฐบาลกี่คนใน 170,000 คนวันนี้รัฐบาลไม่ได้อัปเดตข้อมูลตรงนี้เลยให้ประชาชนมีความมั่นใจอุ่นใจไม่มีเลย อัปเดตอยู่นั่นแหละติดเชื้อกี่คนไปอยู่กี่คน แถลงการของหมอทวีสินทีเล่นทีจริงเอ้ยอย่าไปซีเรียสเดี๋ยวกินกุ้งโชว์กัน เดี๋ยวกินกุ้งโชว์ที่เชียงใหม่ของหนูอนุทิน เดี๋ยวอาทิตย์นี้มาเนี่ยตั้งเป็นสำรับใหญ่เลย นะสำรับอะไรเขาเรียก กุ้งยักษ์ ไปเสิร์ฟกันในทำเนียบเนี่ยคุณเป็นอย่างเงี้ยคุณเป็นอย่างเงี้ยคุณจะดูแลประเทศได้ยังไงอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้ทับถมแต่ผมมองว่าเฮ้ย วันนี้ผมขอตั้งคำถามอีกครั้งหนึ่ง รัฐบาลมีความพร้อมขนาดไหนที่จะดูแลชีวิตความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ วันนี้ 170,000 คนทำไมคุณไม่อัปเดตตัวเลขว่าคุณนะอยู่ในความดูแลของสบคหรือของรัฐบาลตอนนี้คุณนะควบคุมได้แล้วกี่คน 10,000 คน 20,000 คนก็ว่าไปมันอาทิตย์กว่าแล้วนะเหมือนโจรน่ะเข้ามาปล้นบ้านอ่ะ 170,000 คนป่านนี้ยังจับโจรไม่ได้เลยอ่ะ แล้วคุณจะควบคุมทำไมอ่ะคุณจะควบคุมเพื่ออะไรวันนี้คุณควบคุมเพื่ออะไรคุณควบคุมอะไร คุณไม่ควบคุม 170,000 คนก็บอกแล้วจะไม่ลงโทษไม่เอาผิดตามกฎหมายก็ไม่เป็นไรส่งกลับบ้านหรือ คุยกับนายจ้างให้ทำงานต่อแต่ต้องมีการตรวจ ในส่วนของเชื้อโควิดให้มันถูกต้องนะมี state quarantine 14 วันกักตัวอะไรก็ว่ากันไป แต่วันนี้ตรงนี้มีไหม ถึงมีก็ไม่เคยประกาศให้ประชาชนรู้ แต่ในที่นี้ผมมานั่งนี้ผมว่าไม่มี เพราะรัฐบาลคิดไม่ทัน วันนี้ผมใจจดใจจ่อมั่ง กับในเหตุการณ์เนี้ยแล้วเฝ้ารอรัฐบาลว่าเฮ้ยรัฐบาลมันจะประกาศตอนไหนว่าตอนนี้เราควบคุมนะแรงงานต่างด้าวในระบบเราตรวจหมดแล้วไม่มีเชื้อ หรือมีเชื้อกี่คน โอเคไม่เป็นไรครับ แล้วแรงงาน ต่างด้าวเขาเรียกว่าแรงงานเถื่อนคุณ ควบคุมดูแลได้แล้วกี่คน ควบคุมดูแลได้แล้วกี่คนและตรวจ หาเชื้อโควิดแล้วไม่ติดเชื้อกี่คนแล้วติดเชื้อกี่คน รัฐบาลมีข้อมูลตรงนี้มาตีแผ่ให้ประชาชนทราบไหม ไม่มี แล้วนี่แหละเป็นจุดความเชื่อมั่นของประชาชนชาวไทยว่ารัฐบาลทำงานจริงแต่วันนี้ผลงานคืออะไรเอาวันนี้ติด10คนพรุ่งนี้ก็แล้วแต่ยถากรรมพรุ่งนี้อีกสัก100คนก็แล้วแต่ยถากรรมจะเพิ่มจะลดก็อยู่ที่ประชาชนจะป้องกันตัวเองพรุ่งนี้อีก200คนก็แล้วแต่ไม่มีทิศทางเลย ทำงานแบบไม่มีทิศทางเลย ผมถามหาเสมอแหละฮะทุก Facebook Live ว่ารัฐบาลพร้อมขนาดไหน คุณจะทำงานคุณจะทำ mission หนึ่งทำภารกิจหนึ่งให้มันสำเร็จเนี่ยคุณทำงานสเปะสปะอย่างนี้เหรอทำงานในลักษณะรูปแบบกระทรวง ฮะ เป็นหัวหน้ากระทรวงเป็นรัฐมนตรีแต่ละรัฐมนตรีคุณทำงานกันอย่างนี้เหรอ คือบางทีเรื่องบางเรื่องเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่เกี่ยวกับชีวิตความเป็นความตายของประชาชนมันไม่ต้องให้สอนป่ะวะ ถูกไหม วันนี้คุณดูนะครับมาจากกาญจนบุรีสังขะ เข้ามาผ่านเป็น10ด่านแต่แรงงานต่างด้าวแสนกว่าคนเข้ามาได้ตลอดระยะเวลาหลายปีเข้ามาโดยตลอดแล้ววันนี้นะผบ.ตร.คนใหม่ยังไม่ลงดาบยังไม่เอาตัวเจ้าหน้าที่ที่ต้องรับผิดและไม่ต้องอารุ่มอร่วยอะไรทั้งนั้นคุณต้องรับโทษอย่างเดียวปล่อยปละละเลย แล้วสอบไปว่ามี แบบพิเศษไหมมีใต้โต๊ะไหมลงโทษกันให้เห็นวันนี้คุณเห็นไหมครับว่าจุดกำเนิดของโควิด -19 ตั้งแต่ครั้งแรกในช่วงต้นปีมาจากอะไรมาจากกองทัพจัดชกมวยที่สนามมวยลุมพินีนั่นคือรอบแรกอย่างที่ผมบอกรอบที่สองเอามาอีกสังขละบุรีเข้ามาจากแรงงานต่างด้าวก็คือพม่านั่นเอง ความผิดของใครก็คือทหารกับตำรวจที่อยู่ชายแดน ด่านเป็น10 20ด่านเป็น100ด่านเลยแต่ปล่อยให้เข้ามาตลอดระยะเวลาหลายปีจนมีจำนวนประชากรสะสม เขาเรียกว่าแรงงานเถื่อนแรงงานต่างด้าวสะสมในจังหวัดสมุทรสาครถึง 170,000 กว่าคน ไม่นับรวมจังหวัดอื่นที่แรงงานต่างด้าวแพร่กระจายหรือนะเดินทางไปทำงานในทั่วทุกจังหวัดทั้งประเทศ วันนี้ผ่านเข้ามาผบ.ตร.ลงโทษบ้างหรือยังยัง พอยังมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ คุณดูตั้งแต่สนามมวยลุมพินีครั้งแรกคุณดูลงโทษใครไปบ้าง อันนั้นสนามมวยลุมพินีเป็นจุดกำเนิดโควิดครั้งแรกในช่วงปลายปีต้นปีที่แล้ว ไม่มีเลยนะครับที่จะลงทันใครถึงขั้นสูงสุดหรืออะไรเพราะว่าในครั้งแรกมีผู้เสียชีวิตจากโควิดมีผู้ติดเชื้อมากมาย ก็ยังไม่มีการลงโทษให้เป็นที่ประจักษ์ต่อประชาชนชาวไทยทั้งประเทศเอาวันนี้เอาอีก ด่านสังขะตำรวจ นะตะเวนชายแดนทหาร นะคุณดูสิครับลงโทษใครให้เห็นกันจะเปิดหน้ากันให้เห็นชัดๆไหม ไม่มีครับผบ.ตร.คนใหม่ไม่ได้เรื่องฮะทำงานแบบเช้าชามเย็นชามทำงานแต่ว่านี่พวกกูนะกูต้องดูแลนะกูต้องดูแลผลประโยชน์ของพวกพ้องกูกูขึ้นมาเป็นผบ.ตร.กูต้องดูแลให้หมดนะจะฟันลูกน้องเองก็ไม่ใช่อันนั้นพวกเดียวกันอย่างนี้แหละครับ สุดท้ายนี่เข้ามาบุวิกว่าแล้วยังเอาผิดตำรวจหรือทหารที่อยู่ตรงด่านไม่ได้เลย ซึ่งผมเน้นย้ำไปที่ใคร อะไรนะ ผู้บัญชาการ ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ต้องโดนหนักๆคนนี้ ถึงบัดนี้นะครับผบ.ตร.ยังไม่ลงดาบไปเลย โอเคไม่เป็นไรเข้ามา1,000 คน800 คนเพิ่มวันละ100 200เพราะเป็นโควิดสายพันธุ์ใหม่ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน นะเพิ่มกันมาเยอะขนาดไหน ก็ไม่ว่ากัน นะครับไม่ว่ากันเอาสุดท้ายวันนี้เป็นความหละหลวมของตำรวจอีกโน่นระยอง เปิดบ่อนกันโอ้โหโจงครึ่ม จนทำให้มีผู้ติดเชื้อไป20กว่าคน แล้ว9 สเต็ปไปนะ 30-40 ผมไม่รู้ อันนั้นต้องมาตรวจเชื้อกันอีกทีนึงตรวจหาเชื้อกันอีกทีนึงแต่บ่อนเนี่ยมันไปโผล่ที่ระยองใครเป็นคนต้องรับผิดชอบครับพี่น้องก็คือเจ้าหน้าที่รัฐ เอาสุดท้ายโควิด นะมันแพร่กระจายเพราะใครเพราะประชาชนหรือเปล่าไม่ใช่เพราะใครเพราะเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วทำไมเจ้าหน้าที่รัฐทำไมต้องมารับผิดชอบในการ กระจายหรือการแพร่เชื้อของโควิดก็ความหละหลวมในการทำงานการมีแบบ วิธีพิเศษเข้ามา พิเศษจัดตั้งบ่อนได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน จัดชุมนุมเกิน5 คนไม่ได้ ไปประท้วงที่ สนามหลวงก็ไม่ได้ ไปจัดชุมนุมที่ไหนเกิน5 คนประท้วงรัฐบาลไม่ได้แต่ตั้งบ่อนกันเป็นร้อยที่จังหวัดระยองผู้ติดเชื้อบานตะไทย สุดท้ายไม่รู้วันนี้ระยองจะล็อกดาวน์หรือเปล่า อันนี้คือความหละหลวมของตำรวจเพราะเป็นความอ่อนแอของผบ.ตร.คนปัจจุบัน คุณดูสิประชาชนให้โอกาสสัปดาห์กว่าๆว่าจะเอาคนมาลงโทษไอ้พวกที่รับใต้โต๊ะไอ้พิเศษทั้งหลายไอ้10 กว่าด่าน20 กว่าด่านกว่าแรงงานต่างด้าวจะทะลุมาที่ไทยได้เนี่ยไอ้พวกนี้ต้องรับผิดชอบหมดแต่ผบ.ตร.ไม่เด็ดขาดผบ.ตร.อ่อนแอ คุณดูสิครับเจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจสูงสุดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่รัฐแต่เป็นโจรเสียเองหรือเปล่า กลายเป็นโจรเสียเองหรือเปล่า ถูกไหม เป็นโจรก็คือ ก็ทำเยี่ยงโจร หากินหาเศษหาเลอจากแรงงานต่างด้าว หาเศษหาเลอจากผู้มีอิทธิพลในจังหวัดระยอง สามารถทำให้เปิดบ่อนได้จนมีผู้ติดเชื้อบานตะไทย อันนี้ล้วนแล้วแต่ความเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่รัฐทั้งนั้นเลยอ่ะ ทั้งทหารและตำรวจอ่ะ ทีนี้ย้อนกลับมา นิดย้อนกลับมาตำรวจอยู่ในความดูแลของใคร ประยุทธ์จันทร์โอชาเอาชิปแล้วพี่ประยุทธ์เราพี่ตู่เราปีใหม่นี่งานเข้าไม่ได้หยุด มีกระแสกันต่างๆนานาครับพี่น้องนะ เขาบอกอะไรนะมีข่าวจริงหรือเปล่าข้าราชการตำรวจจะโดนไล่ออกมันบอกคือตำรวจนะคุณต่อให้หนักขนาดไหนเนี่ยมันไม่ไล่แต่มันย้ายสุดท้ายพอเรื่องเงียบมันก็ย้ายกลับมาที่เดิม เท่ากับไม่ได้ลงโทษผมถึงบอกวันนี้เนี่ยผบ.ตร.คนใหม่ต้อง ลงดาบ ต้องลงดาบ แล้วลงดาบต้องให้ลงดาบจริงๆไม่ใช่จับย้ายโน่นจับย้ายนี่คุณอย่าลืม คนที่ลักลอบ แรงงานต่างด้าวที่ลักลอบ มาผ่านช่องทางพิเศษ เผลอๆคุณเชื่อผมไหม 170,000 คนเนี่ย เข้ามาเนี่ยไม่ได้มาจากช่องทางพิเศษหรอกเข้ามาจากช่องทางปกตินี่แหละ แต่เข้ามาได้ และเพราะอะไรถึงเข้ามาได้ แล้วใครต้องรับผิดชอบ แล้วผบ.ตร.ทำอะไรอยู่ และผบ.ตร.เป็นลูกน้องใคร แล้วสุดท้ายวันนี้เนี่ยนะครับ คนที่ละหลวมนะไม่ดูแลประชาชนไม่ปกป้องอาณาเขตไม่ตรวจตาอย่างเข้มงวด อ้างว่าประชาชนต้องช่วยกันดูเป็นหูเป็นตา วันนี้คุณจะให้ประชาชนมาเป็นทหารแทนคุณเหรอมาจับปืนแทนคุณใช่ไหม เขาจ้างคุณมาเขาจ่ายภาษีคุณไป ให้คุณไปปกป้องรั้วของชาติ แต่กลับกลายรั้วของชาติวันนี้หันหลังกลับมาแล้วถามประชาชนบอกว่าเฮ้ย ทำไมมึงไม่ช่วยดูล่ะ เฉพาะกูจะดูทันไหมอะไรอย่างเงี้ยมันตลกไหม มึงบ้าไปแล้ว แล้วจะพูดกันสม่ำเสมอพูดกันเยอะแยะแรงงานต่างด้าวผ่านมาเนี่ยเข้ามา 170,000 คนผมถามทุกคนและถามที่คนที่ในสังขบุรีกาญจนบุรีสิ ว่า 170,000 คนวันนี้มันเข้ามาเฉพาะเดือนนี้ 170,000 คนเหรอครับ มันไม่ใช่ไง มันเข้ามาทีละหมื่นทีละพันทีละ500ตลอดระยะเวลา 10-20 ปี มันเข้ามาโดยตลอด แล้วใครปล่อยให้เข้า และเข้ามาทางช่องทางพิเศษเหรอเอาดูปากผมเหรอ ผมว่ามันไม่ใช่ มันเข้ามาทางช่องทางปกตินี่แหละ 170,000 คนน่ะใครมันจะไต่ขอบภูเขามาล่ะ 170,000 คนน่ะ เอาผมถามจริงๆไต่ขึ้นมา เดินเรียบๆมาแค่ 4-5 คนก็เห็นกันแล้ว ทหารมันก็มีตา ยกเว้นแบงค์มันปิดตา ถูกไหมนายสั่ง ใช้คำเนี่ยคุณดูปากผมนายสั่ง มองไม่เห็นซะบ้าง นะอะไรมองไม่เห็นซะบ้าง นายสั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย วงการตำรวจ วงการทหารสกปรกโสมมที่สุดครับ มีกระบวนการ แสวงหาผลประโยชน์ผมไม่ได้บอกว่าตำรวจทั้งหมดตำรวจดีมีเยอะนะ ใครจะมาด่าผมด่ามาได้เลยทหารดีมีเยอะนะแต่ตำรวจดีทหารดีกลับไม่มีอำนาจไง แต่ทหารชั่ว นะตำรวจเลวกลับมีอำนาจไง คุณเชื่อไหมวันนี้มีการส่งสวยเดือนหนึ่งเท่าไหร่ ในแต่ละด่านนะ ในแต่ละด่านนะที่เราบอกว่าแป๊ะเจี๊ยแป๊ะเจี๊ยเงินพิเศษเงินใต้โต๊ะมันมีเสมอแต่วันนี้ คุณบอกว่าคุณสุจริตมากเลยคุณเที่ยงธรรมคุณให้ความยุติธรรมใช่ไหมผบ.ตร.คนใหม่เนี่ย วันนี้เนี่ยเอาเข้าพอเจอเข้ากับลูกน้องตัวเองคุณกลับไม่จัดการ คุณบอกนะเพราะว่ากระแสโซเชียลมันกดดันบอกจะลงโทษตำรวจนั้นตำรวจนี้คุณเปิดหน้าให้ชัดสิคุณลงโทษใครอย่างน้อยเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองคุณต้องปลดแล้วไม่ใช่ย้าย แล้วในส่วนของตำรวจที่มียศนะลดหลั่นกันไปเอาโทษเลย ว่ากันมาเปิดหน้ากันให้ชัดไม่ใช่มาหมกเม็ดกันลงโทษอย่างนี้ วันนี้เพราะคุณทำงานแบบนี้คุณด้อยความสามารถแบบนี้ โควิดเลยดีดไปที่ระยองอีก20กว่าคนติดในบ่อนการพนันเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกที่ระยอง ทหาร ไหนบอกดูแลกันเข้มแข็ง ฮะ ปล่อยให้มีการเปิดบ่อนได้ยังไง ประเด็นคือบ่อนเนี่ย มันเป็นแหล่งแพร่เชื้อ เอาทุกอย่างเอาทุกสิ่งเอากฎหมายทุกข้อมานะฮะมาจำกัดกลุ่มผู้ชุมนุมว่าอย่าให้เกิน5คนแต่คุณดูที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองทำงานกันยังไง เอาจริงไม่จริงแล้ว ถูกไหม วันนี้คดีของคุณคุณมีคดีคุณติดคดีอะไรก็แล้วแต่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคุยกันข้างล่างสอนออย่าให้ขึ้นไปถึงบนสอนอยัดเงินกันก่อนคุณหลุดพ้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้กันแล้วอะเดี๋ยวนี้ มันไม่เฉพาะเป็นแค่เดี๋ยวนี้มันเป็นมานานแล้ว แล้วประชาชนเนี่ยจะต้องพึ่งใครอะวันนี้ ประชาชนพึ่งตำรวจได้ไหมไม่ได้ ไอ้พึ่งมันเดี๋ยวมันก็โยนขี้ใส่เราอีก พึ่งทหารได้ไหมก็ไม่ได้เดี๋ยวทหารมันก็โยนขี้ใส่เราอีกแล้วทหารนี่พวกใครเอาก็พวกประยุทธ์พวกลุงตู่เอาแล้วตำรวจใครคุม เอาก็ลุงตู่สิคุมเอาสุดท้ายโดนนั่นขึ้น